ตอนที่ 89 วิถีหัวใจตะวันดารา ชินหยุนครอบครอบวิญญาณยุทธคู่ ดังนั้นเขาจึงสามารถฝึกฝนและก่อเกิดพลังธาตุได้สองแห่ง ภายในพลังธาตุไฟสีทองม่วง ยังมีพลังธาตุสั่นไหวสีดำราวกับมันคือแก่นซึ่งเป็นหัวใจของพลังธาตุไฟ ชั่วขณะนี้หมอกสีขาวเริ่มลอยล่องที่พื้นผิวของพลังธาตุสีดำ นี่คือสิ่งที่ฉินหยุนเพิ่งฝึกฝนได้ สิ่งนี้คืออะไร หรือจะเป็นพลังพิเศษ เขาเพ่งจิตทำการตรวจสอบหมอกสีขาว อย่างไม่คาดคิด หมอกสีขาวนั้นกลับพุ่งพรวดออกจากตันเถียนของเขาและเข้าสู่หัวใจทองคำ จากนั้นราวกับริบบิ้นสีขาวที่พลิ้วไหว หมอกสีขาวเริ่มทะยานขึ้นจากหน้าอกของเขา คล้ายกับมันยืดยาวยิ่ง อย่างน้อยก็10 เมตรเห็นจะได้ การรับรู้ทางพลังจิตของเรายิ่งมายิ่งเด่นชัด กลุ่มก้อนแสงสีขาวนี้ทำให้การรับรู้ผ่านพลังจิตแข็งแกร่งขึ้น ชินหยุนลอบยินดีก่อนลองควบคุมลำแสงสีขาวนี้ทะลวงกำแพงหอคอยทันสวรรค์โดยทันที เขาสามารถหลบหนีออกมาได้ ชั่วขณะที่ลำแสงหลุดลอยจากตัวเขา เขาคล้ายกับโผล่พ้นจากสถานที่สกปรกแห่งนั้น เขาได้รับรู้ทั้งอากาศสดชื่นของทั้งภูเขาและป่าไม้ ในที่สุดเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณที่ไม่ได้รู้สึกมานานหลายวันแล้ว กระทั่งชินหยุนยังไม่เชื่อตัวเองว่านี่คือเคล็ดวิชาพลังภายในหลังเข้าถึงขั้นสมบูรณ์แบบ มันกระทั่งเกิดขึ้นเป็นพลังปาฏิหาริย์ ขณะมองเส้นแสงสีขาว เขาตื่นเต้นยินดีรุนแรง จำได้ว่าในตำราบันทึกเอาไว้ว่าเมื่อฝึกฝนมันจนถึงขั้นสมบูรณ์แบบ มันจะทำให้พลังภายในให้กำเนิดพลังจิตขึ้นใหม่ เป็นจิตวิญญาณต้นกำเนิด เมื่อฝึกฝนพลังภายในจนถึงขั้นสมบูรณ์แบบ เมื่อนั้นจะสามารถก่อร่างวิญญาณขึ้น มันจะทำให้สามารถหลุดพ้นจากกายเนื้อ กระทั่งว่าเป็นอย่างฉีเย่ที่เชี่ยวชาญการฝึกฝนเคล็ดวิชา นางก็ไม่เคยฝึกฝนจนถึงขั้นสมบูรณ์แบบมาก่อน ดังนั้นความรู้ความเข้าใจของนางจึงไม่ได้ลึกซึ้งถึงขั้นนั้น จิตวิญญาณต้นกำเนิดสามารถทะลวงผ่านกำแพงหนาหนักยิ่ง มันสามารถดูดซับพลังเก้าตะวันจากภายนอกเข้ามาได้ ชินหยุนครอบครองพลังธาตุถึงสอง ยิ่งมาลมหายใจของเขายิ่งหนักหน่วงราวกับวัวชราที่ดื่มจนเมา เขายิ่งมายิ่งต้องการดูดซับและขัดเกลาพลังวิญญาณมากขึ้นและมากขึ้น เขาไม่ได้ตื่นขึ้นจนกระทั่งถึงกลางดึก ตอนนี้ดวงตะวันทั้งเก้าไร้ซึ่งแสงแล้ว เมื่อใดที่เก้าตะวันพ้นขอบฟ้า พลังวิญญาณจะเบาบางลงทีละน้อย ต่อให้จิตวิญญาณต้นกำเนิดออกไปได้ มันก็ไม่สามารถดูดซับพลังวิญญาณจำนวนมากได้ และขณะที่เขากำลังคิดพาจิตวิญญาณต้นกำเนิดถอย เขาพลันรู้สึกได้ถึงพลังประหลาด นี่มันอะไรกัน เหมือนพลังนี้จะแตกต่างไปจากพลังวิญญาณของเก้าตะวัน นี่ก็กลางดึกแล้ว หรือนี่จะเป็นพลังของดวงจันทร์ ไม่ถูกต้อง อาจารย์ก็มีวิญญาณยุทธจันทรา แต่พลังวิญญาณก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนี้ หลังส่ายศีรษะ เขาจึงค่อยมองหาความเป็นไปได้อื่น พลังวิญญาณดวงดาว ยามค่ำคืนประกอบด้วยดวงดาวเต็มท้องฟ้า แม้กลางวันก็มีดวงดาว แต่มันถูกแสงตะวันขวางกั้นเอาไว้ ดังนั้นจึงแทบไม่อาจมองเห็นได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงพลังวิญญาณจากดวงดาว วิชาที่ปรมาจารย์หลันเซียวสร้างขึ้น ชินหยุนพลันนึกย้อนถึงคาถาประหลาดในเศษกระดาษ มนต์ดวงดาวอารามตะวันหัวใจเงียบสงบดวงดาววิญญาณควบแน่น แสงดาว สามารถเข้าใจได้ว่าเป็นห้วงสมาธิแห่งดวงดาว ขณะที่ดวงตะวันกำลังจ้องมอง มันกำลังจ้องมองอะไร มองที่ดวงดาวหรือจะเป็นดวงดาวที่มีอะไรเกี่ยวข้องกับดวงตะวัน นี่สมควรเป็นพลังวิญญาณอีกประเภทหนึ่ง หัวใจเงียบสงบหมายถึงจิตที่หนักแน่น วิญญาณที่ควบแน่นเป็นหัวใจจะแปรเปลี่ยนเป็นดวงดาว วิญญาณที่ควบแน่นหัวใจจะกลายเป็นดวงดาว เขารู้สึกราวกับกำลังทำความรู้และเข้าใจบางสิ่ง แต่ว่าคล้ายยังไม่อาจจับต้นชนปลาย ทำสมาธิดูดซับพลังของเก้าตะวันและดวงดาว คนผู้นั้นต้องมีจิตใจหนักแน่นเพื่อควบแน่นวิญญาณสู่ดวงดาว เขาสูดลมหายใจเข้าลึกดวงตาหลับลง และใช้จิตวิญญาณต้นกำเนิดเพื่อดูดซับพลังดวงดาว ขัดเกลาเก้าตะวัน ขัดเกลาดวงดาว ในจักรวาลโกลาหลต้นกำเนิด เมื่อวิญญาณของดวงดาวสาดส่องโดยเก้าดวงตะวัน พวกมันจะเข้าสู่ห้วงสมาธิและฝึกฝนวิญญาณของมันเอง มันจะควบแน่นวิญญาณดวงดาวเพื่อก่อเกิดเป็นดวงดาว แสงดาวสาดส่องออกจากดวงดาวเพื่อดูดซับพลังวิญญาณเก้าตะวัน และพลังวิญญาณบริสุทธิ์จะถูกขัดเกลาโดยตรงและดูดซับโดยพลังดวงดาวเพื่อขัดเกลาเป็นจิตวิญญาณ เมื่อนั้นพวกมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณของเก้าตะวันอีกต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ